ค่าหัวแล้วนะคะคุ้มมากเติมไม่อั้น
ที่ใส่ใน
งบเท่าไหร่ครับ
894เท่านั้น
มีอาหารกี่มื้อ
2 มื้อ จุกๆ แน่นๆค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เรามีทริปไปเที่ยวแก่งกระจานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ผู้ร่วมเดินทางของเรานะครับ จะมีใครกันบ้างนะครับ รอดูเลย
คนวันนี้นะครับ เรากำลังจะไปไหนครับ
ไปแกงกระ
ไปแก่งกระจานนะครับ
ตอนนี้นะคะ เจ้าถิ่นกำลังจะพาเราไปกินข้าว
เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวนะ
จะกินข้าวร้านไหนคะ
สาวๆกรุงเทพไปกินข้าวที่ศูนย์อาหารนะครับ
โอเค
เราก็พามา
ร้านไหน
ศูนย์อาหารนะครับ ร้านไหนก็ได้ไปเลย นี่คือยายอะไรครับ นี่ยายอะไรครับ
น้อยค่ะ
นี่ยายอะไรครับ
วิวค่ะ
นี่ยายอะไรเนี่ย ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องคาเต้า
อุ้ยท้องฟ้าสวยมากทุกคน
นี่คือโปรโมชั่นดีมันเกิด
วันนี้แก่งกระจานเพชรบุรีท้องฟ้าสวยมาก
เดี๋ยวเวลาแบบฉันแบบว่ายูทูบนะ
ทุกคน
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะถึงที่หมายแล้วนะครับ ผม ตอนนี้เราอยู่ในอำเภอแก่งกระจานแล้วนะครับ
อีก10 กิโลนะคะ เราจะถึงแล้วความรู้สึกไหนคะ
ความสวัสดีมากเลย
ไม่จะถึงแก่งกระจานแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างที่มาครั้งแรกเนี่ย
ตื่นเต้นมากค่ะเนื่องจากดิฉันนะคะไม่เคยมาน้ำตกเลย
เพราะว่าดิฉันไม่มีน้ำตก
แต่ว่าเคยอยู่แต่ว่าเคยไปอยู่ครั้งเดียว
ไม่
รู้สึกตื่นเต้น
จริงเหรอ
ไม่เคยภูเขามาเลยน้ำตกไม่เคยไปเลย
ครั้งแรก
อึ้ง
ไม่ทะเลครั้งแรกไม่แต่ว่าเคยไปไม่คือเคยไปทะเลอยู่แล้วไปบางแสนมา
ไม่ใช่ทะเลแล้วน้ำตกไม่เคยไปน้ำตกเลย
น้ำตก
อันนี้ไม่ใช่น้ำตกนะนี่ลำธาร
เป็นเขื่อนน้ำจากเขื่อน อันนี้เป็นครั้งแรกของเพื่อนนะคะ
ใจมากเลยค่ะที่ได้เป็นครั้งแรกของ
ทุกคนหันหน้ามาหน่อยเร็ว
แปลกๆนะ
ประสบการณ์ครั้งแรกที่พาเพื่อนมาเที่ยวแบบนี้ ก็รู้สึกดีใจนะคะ
แต่สรุปไม่เหลืออะไรเพราะว่าเป็นพูดไปเรื่อย
จะได้ดีใจแบบไปเที่ยวน้ำตกครั้งแรกกับพวกเรา
ไว้เจอกันที่แก่งกระจานนะคะ บ๊ายบาย นั่นนะนั่นนะสีแดงอ่ะสีแดงอ่ะสุนีตอนนี้นะคะ เรากำลังเข้าไปที่บ้านพักที่เราเช่ากันนะคะ
นี่แจ่มจันทร์ก็อยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้กันมาก
แจ่มจันทร์กระจาง
แจ่มจันทร์ที่แบบมี
นี่ไงตัวนี้
แต่มันไม่มีที่แบบ
ไหนวะตัวนี้รีสอร์ทเล่นน้ำฟรี
ไปเลย300แจ่มจันทร์นี่น้ำเพชรรีสอร์ทน้ำเพชรรีสอร์ทอยู่ทางไปแต่ว่าไม่ได้มาแจ่มจันทร์แต่แจ่มจันทร์มันจะเป็นแบบมีเครื่องเล่นที่จันทร์บอก
ป้าไปอยู่นี่ป้าฟรี
จะต้อง
ติมชื่อด้วยเดี๋ยวเขาหาว่าเขา
อยู่คาเฟ่
เจป้าเฟ
คาเฟ่
โอ้ยสั่ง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  สั่ง อ๋อตรงนี้ที่โล่งไหม แล้วหน้าบูดหน้าเบี้ยว หน้าบูดจังเลยหน้า อุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยจุดนี้ต้องลงนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ลึกนะตอนที่ชั้นนี้เนี่ยมันจะมีที่แบบว่าให้เหยียบหินอยู่นะ มันจะมีหินข้างใต้อะ
ไม่แต่มันไม่ได้ใส่มากขนาดนั้น
ภาคของเรานะครับชวนชมหนึ่ง
คุยบอล ไม่ใจร้ายหรอก ให้คนนี้เลยค่ะใช้ไม่ได้ค่ะ วันนี้นะคะเรามาพักที่ไหนคะ
ที่สุรีรีสอร์ทนะครับกำลังจะไปเล่นน้ำแล้วนะครับทุกคนไว้เจอกันครับ
บ๊ายบาย ไม่เห็นคุณลุงคุณลุง คุณลุงมือหน่อยค่ะ
มาแค่5 คนเอง
มาใช่ค่ะ เงียบเหงามาก
ที่ไหนตอน
มีเพื่อนคบอยู่แค่นี้
เหงาเลย อยู่กรุงเทพมันก็ดีอยู่แล้ว
ไปเรียนอยู่กรุงเทพเหรอ
ใช่ค่ะ
ลุกหน้าเลยกระเทยชัวร์
บรรยากาศข้างทางนะคะ
มันมีหลาย
สวยนะทีนี้
ฉันเห็นตอนมาเยอะมากเลยตรงจตุจักรกำลังมา ข้างทางนะคะ
ชุ่มช่ำเธอทำให้ฉันชุ่มช่ำ
ขับพานโอ้ยโอ้ยอย่ายกอย่ายกอย่ายก
ของขบวน
เอาแล้วคนนั้นแซงเราเลยเหรอคันนั้นเหรอ
ไปเร็ว ตลกมากันเหรอแต่ว่า อ่ะบอลหันหน้ามายิ้มหน่อย
ไอ้จอยบอสเดี๋ยว
เธอไปตัดลงได้เธอดูดีสุดๆบอลแต่ว่าเฟน เธอไปตัดได้แต่เฟนมันคือแบบจะตายแล้วอ่ะแต่เธอดูดีสุดๆไปเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามาระวังนะ
เธอเดี๋ยวหลุดเข้าไปแหละเอาปะ
บอลหน่อยได้บอลหน่อย ได้แล้วไหมคะ
ได้แล้วได้แล้ว วิดีโอนะคะ ตอนนี้เรามาแวะที่ไหนกันคะ ที่ไหนก็ไม่รู้
ที่ไหนครับคุณลุง อินเทล
อินทิว
ริเวอร์เทล
ตอนนี้เราแวะจุดพักก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะลอยน้ำกันต่อ
ใช่ค่ะเหนื่อยมากค่ะเกือบขึ้นไม่ได้
ให้ใครมาช่วยใครมากที่สุด
ทริปนี้มีผู้ประสบภัยเราไปดูในคลิปกันนะคะ
ไปดูท้ายถ่ายเลยหรือเปล่านะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะเจอกัน มาซ้ายนี่มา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 ที่เรือนี่
เห็นยังเกาะกลาง
ไหนอะตรงนั้น
ข้างหน้า เห็นไหมเห็นไหม
ตรงนี้เหรอ
เกาะกลางข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าหนู
ไปขึ้นลง
ทำไมข้อมูลตู้ลอยทำไมของเธอชูชีพไม่ลอยขึ้นเหมือนน้องพลอยอะทำไมน้องพลอยชูชีพลอยอย่างนั้นนะ
ไม่ได้รัดเข้าดิถ้ารัดมันก็
อ๋อเธอรัดเป้าเหรอไม่รัดเอ้าทำไมเธอไม่ลอย
มันดึงมาแล้ว
อ๋อเธอดึงไว้
ถ้าดึงไว้ก็ได้มันตัวมันก็ขึ้น ระวังเกาะกลางนะ
ระวังเกาะกลางนะจ๊อบพลอยระวังเกาะกลางนะ
ที่ซ้าย
ที่ซ้ายที่ซ้าย
ไป
กับเธอได้ไหมคะ
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้นะครับ อาหารเราก็มาแล้วนะครับทุกคน
มาแล้วนะคะ
อาหารเรามีอะไรบ้างครับวันนี้
หนึ่งปลาทอดค่ะ
คนต่อไปยกมา
ต้มยำ
นี่อะไร
ต้มยำรวม
อันนี้อะไร
ผัดเผ็ดหมูป่า
ของเธอรีวิวอะไร
ทอดมันปลากายค่ะ
แล้วเหลืออะไรที่ยังไม่ได้อยู่อีกมา
มีอันนี้แล้ว
ก็มี
แล้วก็
ลาบหมูด้วยครับ
อยู่ในเบ็ดเสร็จของค่าหัวแล้วนะคะคุ้มมากเติมไม่อั้น
เรางบเท่าไหร่ครับ
890 เท่านั้น
มีอาหารกี่มื้อ
2 มื้อ จุกๆแน่นๆค่ะ
เออ
พอไหมคะ ไม่พอไม่พอนะคะ อีกนิดนึงนะคะไม่พอค่ะเอาค่อยเติมนะคะ เอาถ้วยออกก่อนนะคะอย่า
ต้องตีมือแล้วไหมคะเล่นเกมตอนกินข้าว
เล่นเกม
จัดการเลยนะ
ต้องจัดการนะคะ พอแล้ว
หยอกสี่คนชินครึ่ง
ใช่หนึ่งคนชินเต็มใช่
ซุ่มเลยปะ
ทำทีตะ
คนนี้
ฉันเองฉันเสียตลาด2 ชิ้น
คนนี้เยอะไหมคะ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วรู้สึกว่า
เขา diet เขา diet
ดาราเบอร์ใหญ่ต้องกิน
ดาราเบอร์ใหญ่กินเยอะเหรอคะเนี่ย ไม่ดาราเบอร์ใหญ่กินเยอะเวอร์
เอาคนเล็กเลยนะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เอาคนเล็กเลยนะ
อีกนิดค่ะอีกค่ะ
ให้ฉันกดเหรอ
กดเลย
คนแรกชื่อใครก็คนนั้นเลย
กดเลยบอล
เหลือคนละชิ้นครึ่ง
บอลกดเลย
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
นี่นั่นเหรอคูเมืองคูเมือง
คูเมืองคืออะไร
ตีหนึ่งคูเมือง
มีเหรอ
มีเขาขึ้น
กำลังจะนอนนะครับ
อีบอล
แต่ว่าทุกคนนะกำลัง
อีบอล
ถามกันอยู่ไม่ยอมนอนสักทีนะครับ ทำอะไรกันครับ
ถามเรื่องว่า
ถามว่าวันนี้กินอะไรดี
พรุ่งนี้อาหารเช้า
ทำอะไรกันครับ คุยเรื่องอะไรกันครับ
พรุ่งนี้จะกินกาแฟหรือโอนติน
เอาจริงไหมเอาเลย
เรากินข้าวตัวไหนเราไม่ทำเถอะ
ประมาณไม่เกินตีแปด
ตีเป็ดนะ
อุ้ยคนที่ไหนตีเป็ด
ตีเป็ดคนที่ไหน
ที่ไหนที่ไหน
เป็นคนใต้เต็มตลาด
Morning นะครับ ตอนนี้นะครับ8 โมงนะครับ
บอกว่าจะให้ฉันตั้งนาฬิกาปลุกไปนะ8 โมงทำไมเร็วเมื่อเต้ก็ให้กับ6 โมง
เป็นยังไงบ้างครับหลับสบายไหม
ไม่หลับไม่ได้หลับเลยค่ะเมื่อคืน
เพราะว่าอะไรครับ
ตื่นทุกชั่วโมง
ตื่นทำไม
คนข้างๆเนี่ย
เพราะว่าฉันแอบแกล้งละเมอเพราะจะผ่าน
แล้วทำไมฉันรู้สึกเตียงมัน
ไม่ที่จริงอ่ะ
สั่นตลอดเวลา
อะไรนะ
ทำอะไรกันทำไมเตียงมันสั่นตลอดเวลา
ใครจับยัดแต่คืน ไม่หันยับเลยนอน
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ ครับบรรยากาศยามเช้านะครับ ตอนนี้เขาได้เตรียมอาหารไว้ให้แล้วนะครับทุกคน คนที่รอกินอาหารเร็วกว่าเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเป็นใครนะครับ ผมรอกินอาหารเร็วกว่าเพื่อน วันนี้นะครับเราพักกันที่นะครับ ครัวสุนีรีสอร์ทนะครับเดี๋ยวเราไปรอดูหน้าตาของอาหารกันนะครับ อันนี้คือบรรยากาศภายใน รีสอร์ทนะครับนี่นะครับ หน้าตาของผู้ที่มารออาหารก่อนเพื่อนนะครับ โอ้โห นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ แม่น้ำแก่งกระจาน
แต่ว่าน้ำลดลง
นี่นะครับ แม่น้ำแก่งกระจานกับนางเอก MV นะครับ ยามเช้า
อันนี้นะครับมีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกนะคะ
ขนมปังปิ้ง ไม่อั้นนะครับ แยมมีอะไรบ้าง มีส้ม
แยมสตรอเบอรี่ไหม
สตรอเบอรี่
เนยค่ะ
เนยแล้วก็ปิ้งนะ
เตาปิ้ง ส่วนอันนี้
เป็น
กาแฟโอวัลติน
Coffee-mate
Coffee-mate แล้วก็น้ำตาล ส่วนข้าวต้มยังไม่มาเลย
โอเคนี่อาหารเช้าของน้องพลอยนะ คืออะไรครับ
คือข้าวต้มค่ะ
ข้าวต้มหนึ่งหม้อนะครับ
ข้าวต้มนี่
นี่ก็หอมมาก
ส่วนของจ๊อบกินอะไรไปแล้ว
กาแฟ
ขนมปังปิ้ง
ขนมปังปิ้งอร่อยมากอ่ะเจ๊คนนี้บ้าง
โอ้ยนน
แล้วเยอะกว่าฉันอีกเราบอกว่า
เจ๊คนนี้อะไรครับ
เนยน้ำตาลค่ะแล้วก็สตรอเบอรี่เธอปิ้งก้อนหรือว่ายังไง
เป็นเด็กฝรั่งนะ
เป็นเบรกฟาสต์ฝรั่ง
ทำอะไรครับ
ปิ้งขนมปัง
ปิ้งขนมปัง
ปังก็ชงโอวัลติน
ชงโอวัลตินเบรกฟาสต์ยามเช้าใช่ไหมครับ เป็นยังไงครับเมื่อคืนหลับสบายไหมครับ
สบายสุดๆเลยค่ะหลับสนิทตลอดคืน
เธอต้องแบบว่าข้าวไอ้ขนมปังให้หมดเลย
ไม่พอ
ครับ
คิดว่า มันตรงน้องปังมึง
กูกินหรือยัง
ไม่กรอบเลยว่ะ
แต่เย็นนะ
เย็นกูเย็นตายมัน
สอบตาไม่ทันยกขึ้น
ก็ต้องดูไข่ก่อนอย่าทิ้งไข่มีไข่ไหมคะไม่มีไข่ก็มีไข่หลวงมีไข่ไหมแต่ไม่แต่มันเป็นข้าวต้มเป็นข้าวต้ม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 ใส่จุก
ข้าวต้ม
ก็แต่พวกมันก็ได้น้ำคงแกแต่มีอะไรมีไม่ค่อยใครก็อยากจะพูดแบบ
แล้วประมาณแค่400มันก็ถูกนะ20 บาท
อันนี้ที่บอก
ไม่หมายถึงว่าด้านนอกถ้าตามที่สรุปมันก็อาจจะราคาขนาดแบบ40 50แบบนี้แต่ไม่มากเหมือนกรุงเทพกรุงเทพก็แบบ100กระบี่ชาติของฉันกี่บาทละ110 บาทหรือเปล่าคาเฟ่ก็น่าจะคาเฟ่
นี่แม่ครัวคนนี้นะครับทำอะไรครับ
ทาเนยค่ะ
ทาเนยวันนี้กินไปกี่แผ่นแล้วครับ
เอาความจริงหรือพูดเล่น
เอาความจริงเลยเรามันกินน้อยอยู่แล้วนี่
2-3 แผ่นเอง
2-3 แผ่นนะครับผมเขามาเต็มนี่เลยอันนี้เหลือแค่นี้นะครับคนอื่นกำลังกินข้าวต้มอยู่ที่หายไปคือคนนี้ครับแล้วก็ทาอยู่ด้วยทานี่ไงอะไรแยมสอนเนี่ย
เอาปกติเธอทาเนยด้วยอันนี้
ทั้งหมดมัน
เธอชอบทำมันเป็นแม่มาใจร้ายแต่เธอมาใจดีทำไม
เธอเราจะใจร้าย
เลี่ยมนะครับเลี่ยมเลี่ยม
เนี่ยยิ้มให้กล้องแต่ว่าในใจแบบ
สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ได้จบลงแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย